เป็นการปรับพื้นที่ครับ รถคันนี้ตั้งแต่พระเจ้าสามหำเด้อ เครื่องดี เป็นการปรับเตรียมพื้นที่ครับ อันนี้เป็นพื้นที่ ที่สิเฮ็ด สำนักงาน เป็นสำนักงานชั่วคราวก่อน ที่สร้างย่ามาตามแบบแล้วครับ แต่ที่ปรับพื้นที่ คนละย่าไปทั้งหลังคนละ เบิ่งบรรยากาศรอบๆอันนี้เป็นทางเข้าสวน พอเข้าสวนนั่นด้านหน้า พอพอด้านหน้ามาแล้วค่ะ นี่เป็นด้านหน้า นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้าของสวน นี่ถ้ามองเข้าไปนี่เป็นถนน ด้านขวามือตรงนี้ห้องโคกนี่ก็สิปรับเป็นทางเขาตรงนี้ ต่อมาสิปรับเป็นทางเขามองนี่ ปรับเป็นทางเขาตรงเข้าไปเลย เฮ็ดทางเขาสองทาง อันนี้เป็นทางเขาลัก เข้าไปทางนี้ เข้าไปทั้งที่มัน อ่ามันเข้าไปทางนี้ ตรงนี้แหละครับที่สร้างขึ้นมา สร้างบริเวณนี้ สร้างบริเวณนี้เห็นหมดเลยนี่ อ่า
พอละพอละพอละอย่า